สวัสดีค่ะ วิธีการบำรุงต้นมะม่วงดอกไม้มันค่ะ ให้ขั้วเหนียวติดผลดกค่ะ และมีลูกที่ใหญ่สวยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้มันค่ะ ที่กำลังเริ่มออกดอกค่ะ เขากำลังเริ่มออกดอก เราก็มีวิธีการทำให้มะม่วงขั้วเหนียว ติดผลดี ลูกใหญ่ลูกโตและลูกสวยค่ะ ถ้าเราเอ่ยถึงมะม่วงน้ำดอกไม้มัน ก็ถือว่าเป็นมะม่วงที่มีคุณภาพมากค่ะ ได้ผลผลิตสูงมากค่ะ ลูกหนึ่งก็อยู่ราวๆ4 ขีดขึ้นไปค่ะ แต่เราจะทำอย่างไรให้ติดขั้วเหนียว ติดผลดีค่ะ วันนี้เราพามาดูสิ่งเดียวค่ะที่ทำให้มะม่วงน้ำดอกไม้มันติดผลดี ลูกใหญ่ ลูกสวยค่ะ คือผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟก็จะมีสารอาหารและธาตุอาหารต่างๆ จะมากระตุ้นช่วยทำให้มะม่วงของเราออกดอกดกและขั้วเหนียวค่ะ ส่วนผงกาแฟเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นผงกาแฟ 2 in 1 ก็ได้ค่ะ ผงกาแฟเราจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนน้ำเราจะใช้ 2 ลิตรก็พอค่ะ แล้วก็ละลายสารอาหารให้เข้ากันค่ะ ผงกาแฟนอกจากทำให้ขั้วดอกมะม่วงเหนียว และยังมาช่วยไล่แมลงตามพื้นดิน และช่วยบำรุงดินกระตุ้นให้เขาแตกรากฝอยได้ดีค่ะทำให้รากแข็งแรง เมื่อรากแข็งแรง ต้นมะม่วงก็แข็งแรงก็ทำให้มะม่วงของเราติดผลดีขั้วเหนียวค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้มันต้นนี้ก็อายุราวๆ 5-6 ปีค่ะ ค่ะ ถ้ามะม่วงติดผลดีก็จะมีลูกประมาณนี้ค่ะ ลูกจะสมบูรณ์มากๆค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ถือว่าเป็นราชาของมะม่วงค่ะ นอกจากติดผลดีและยังมีลูกที่ใหญ่ค่ะ เมื่อเขามีลูกที่ใหญ่ เรานำไปขายก็จะได้กำไรเยอะค่ะ ค่ะมะม่วงของเรากำลังติดผลดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไหนก็ติดผลดีค่ะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆ ที่เรานำผงกาแฟค่ะนำมาบำรุงให้มะม่วงติดผลดีขั้วเหนียว ต้นแข็งแรงและช่วยไล่แมลงค่ะ